สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันการบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุย กันสักหน่อยนะครับเอ่อเกี่ยวกับน้องไลอัน ผมได้ดูไมค์หมดหนี้มหาโชคนะครับไมค์หมดหนี้มหาโชค เอ่อ ที่น้องไตเติ้ล นะครับน้องไตเติ้ลสิบขวบเองอายุสิบขวบนะครับร้องเพลงเปิดหมวกนะครับ ตามตลาดนัดช่วงเสาร์อาทิตย์ นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ นะครับ น้องไตเติ้ลก็อยู่กับคุณยายอุ้ยเออคุณยายคุณลุง แล้วก็น้องสาว พ่อแม่น้องไตเติ้ลเขาเอ่อแยกกันแยกทางกัน ก็ไปมีครอบครัว นะครับเออ แล้วน้องไตเติ้ลก็ไปเปิดหมวก ไปเปิดหมวก ตามตลาดนัด แล้วคราวนี้ลำโพงมันเสีย นะครับลำโพงมันเสียไมค์มันเสีย เพราะลำโพงเป็นลำโพงมือสองนะครับที่ญาติน้องไตเติ้ล เขาให้น้องไตเติ้ล นะครับเขาให้น้องไตเติ้ล คราวนี้มันเสียน้องไตเติ้ลก็ เลยมาประกวด นะครับ ไมค์หมดหนี้มหาโชคนะครับเออ ไมค์หมดหนี้มหาโชค ก็ได้เล่า ชีวิต ประจำวัน ให้ทางรายการเขาฟังให้พี่ลิงฟัง เอ่อคุณเอคุณอะไรคนอยู่ข้างในแล้วน้องไลอันด้วย นะครับคุณสมจิต แล้วก็คุณสุนารี แล้วคุณอะไรพี่ศิรินทาหรืออะไร แล้วก็ น้องไตเติ้ลกับคุณลุงนี่ เอ่อ มีหน้าที่ หาเงินแล้วก็แบ่งช่วยกันจ่าย น้องไตเติ้ลก็จะจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ นะครับค่าห้องก็ ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันห้าร้อย ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก แล้วก็คุณลุงก็จะออกค่าเล่าเรียนค่ากินค่าอยู่นะครับเออ แล้วน้องไตเติ้ลก็ มาสมัคร นะครับมาสมัคร ก็มีแชมป์เก้าสมัยอยู่ยืนอยู่ นะครับเป็นตัวยืนอยู่ นะครับน้องไตเติ้ลก็ร้องเพลงแต่ก็ร้องเพลงเพราะน้องไตเติ้ลร้องเพลงเพราะนะครับ แต่ยังว่าแหละมันยังเด็กอยู่ สิบขวบเสียงมันอาจจะเออ มัน ผมก็ว่าเสียงคล้ายๆเด็กผู้หญิงเหมือนกันนะแต่ยังไงไม่รู้คนอื่นฟังยังไงไม่รู้นะ เออ แล้วก็ประกวดร้องแข่งกับพี่ อะไรนะ บาล็อก นะครับแชมป์เก้าสมัย แต่น้องไตเติ้ลก็แพ้ไปนะครับแพ้ไป เอ่อแพ้ไปก็ เอ่อคุณสมจิต ก็มอบรองเท้าดีๆให้ไปคู่หนึ่งนะครับแพงๆเลย ให้ไปคู่หนึ่ง แล้วก็น้องไลอัน พูดบอกมาเลย ไม่ต้องรอแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับน้องไลอันนะครับจัดให้ ชุดไมโครโฟนนะครับลำโพง เดี๋ยวพี่ไลอันก็จะจัดให้ นี่เห็นไหม น้องไตเติ้ลเขาก็บอกว่าเออ พี่ไลอันเนี่ยเป็นไอดอลนะครับเออ ชอบเสียงพี่ไลอันเป็นธรรมชาติดีดูนี่เด็กขนาดนี้ก็ยังฟังพี่ไลอันแบบเสียงเป็นธรรมชาติดีโอ้ก็ใจพูดนะครับแล้วก็พี่ลิง ช่วยค่าห้องนะครับพี่ลิงก็ช่วยค่าห้อง ก็ชื่นมื่นนะครับถึงแพ้ไปพี่ บาล็อกก็ให้ไปอีกหมื่นหนึ่งนะครับเออ สมทบกันช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน นะครับน้ำใจคนลูกทุ่งเหมือนกัน ก้าวเดินในเส้นทางนี้ก็แบบตอนน้องไลอันมา เข้าประกวดมาใหม่ๆก็ เอ่อ ช่วยนะครับช่วยถึงว่าคู่แข่งจะแพ้หรือว่าอะไรเขาน้องไลอันเขาก็ช่วยกันช่วยเหลือกันมาตลอดนี่น้องไลอันก็มานั่งเป็น เออ <coughs> เขาเรียกอะไรล่ะ เออเจ้า แต่เขาน้องไลอันก็นั่งประจำนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า ว่าเขาเรียกอะไรวะ แต่พี่สมจิตเป็น แขกรับเชิญ นะครับก็มีกรรมการหลักๆอยู่ก็สามคนคุณชัยยา คุณศิรินทาแล้วก็ คุณสุนารี แล้วก็มี น้องไลอันแล้วก็คุณสมจิตนะครับเออ น้องไลอันก็โอ้โห น้ำใจ ยอดเลยสุดยอดเลยบอกไม่ต้องรอนะครับลำโพง เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ ก็ เมื่อวานก็ เอ่อ Workpoint นะครับ นะครับแล้วก็คุณปัญญา แล้วก็น้องไลอันเป็น เอ่อตัวประสานงานหรืออะไรเนี่ยที่ว่าใครจะบริจาค ของอะไรต่ออะไรกันแล้วแต่ไปช่วยชายแดนนะครับที่เขาปะทะกัน นะครับเออ ก็ น้องไลอัน แล้วก็ มีแม่แม่ เอฟ ซี น้องไลอันโอ้โหน่ารักมากเลยช่วยกันขนของเออ นะครับรับบริจาคมั่งอะไรมั่งแล้วก็ช่วยกันบริจาค นะครับนี่เราเห็นภาพแบบนี้เรามีความสุขมากเลยการที่เราได้ติดตามน้องไลอัน เห็นแม่แม่น้องไลอันยีคนละไม้คนละมือนะครับเออช่วยกันยกของช่วยกันอะไรต่ออะไรแพ็คของยกของ นะครับเออรับบริจาคนะครับเออ นี่ก็น้องไลอัน แล้วก็คุณปัญญา ของ Workpoint นะครับ ผู้ประสานงานก็คือคุณปัญญาผู้เอ่อ ใครจะบริจาคผ่านคุณปัญญาหรือว่าทีมงานอะไรก็ได้น้องไลอันด้วยนะครับพ่อแม่น้องไลอัน ก็ไปช่วยกันนะครับก็ไปช่วยกันเห็นภาพแล้วมันมีความสุขยิ่งมาตอกย้ำความสุขและความใจดีของน้องไลอันก็ดูไอ้ไมค์หมดหนี้มหาโชค นะครับไมค์หมดหนี้มหาโชค น้องเขาก็ช่วย ช่วยน้องไตเติ้ลสิบขวบนะครับสิบขวบ ออกค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ นะครับดูสิเออ ช่วยตายาย มันเป็นอะไรภาพที่ว่าโอ้โห ก็ พี่ลิงเขาก็ยังโอ้โหน้ำตาซึมเลยแหละ เห็นชีวิตน้องไตเติ้ลนะครับ น้องไลอันบอกเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องรอเลยเดี๋ยวพี่จัดให้ วันนี้ก็ทักทายกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ